เงินลูกไข่กินได้ไหมเนี่ย
หืม
ลูกไข่กินได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวแม่แกะให้แม่แกะให้มันจะได้กินได้ง่ายๆ อะไรเนี่ยอันนี้เขาเรียกอะไร อันนี้เขาเรียกอะไรคะ
แม่ดูค่ะ
เรียกอะไรนะ
ไอ้ดูค่ะ
ทุเรียน
ทุเรียนค่ะแม่
จะกินก็เรียกให้ถูกสิ อย่าเล่นเดี๋ยวมันเละ เอ้า
ขอบคุณพ่อ ขอโทษค่ะแม่
อร่อยไหม
อร่อยเอ่ย
<laughs> อร่อยไหมคะ เขาเรียกอะไร
ทุเรียน
เอาอีกเหรอ
เดี๋ยว
อย่ากิน
มันแตก
อย่ากินเยอะมากนะ อย่าเป็นร้อนใน โอ้ย <laughs> มาแกะให้ เดี๋ยวแม่ทำให้ค่ะ เดี๋ยวหนูทำแล้วเดี๋ยวกินไม่ได้ จะเละเอาอะ เสร็จแล้วอันนี้แกะได้แล้วนี่
เฮ้ย ข้างในไป ข้างในไป เล็กหมา อะไรนะคะแมว
อร่อยไหมคะ
อร่อย
อะไรนะปลา